พูดตรงๆว่าคริปโตเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันไม่มีบรรทัดฐานไม่มีอะไรรองรับคือการลงทุนมีความเสี่ยง ไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ พูดตรงๆว่าคริปโตเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับก็อาจจะเหมือนคนทั่วไปรู้สึกว่ามันไม่มีบรรทัดฐานไม่มีอะไรรองรับแต่ว่าความคิดอ่ะมันมาเปลี่ยนเพราะว่าลูกอ่ะอาชิพูดกรอกหูทุกวันแล้วก็ส่งข่าวให้พ่อดูในไลน์เมื่อก่อนไม่เห็นส่งอะไรเลยส่งแต่ข่าวไลน์สักพักหนึ่งเนี่ยมา trigger ผมตอนที่เทสลาเข้าไปซื้อพอเข้าไปซื้อปุ๊บผมเริ่มมองเปลี่ยนเลยทันทีเพราะว่าจากความรู้ที่เคยรู้มาก่อนเนี่ยก็คือตลาดหุ้นทั่วโลกมันจะมีตัวเล็กอย่างเราอะตัวเล็กคือเราที่ไปซื้อหุ้นรายบุคคลอยู่ประมาณ 20% ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกกองทุนสถาบัน 80% และเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยทั่วโลกเมื่อก่อนเนี้ยอันนี้คือเท่าที่ทราบนะคริปโตเนี่ยมีแต่รายย่อยเล่นเพราะว่าเนี่ยอยู่ดีๆมันเปลี่ยนเกมเนี่ยมีตัวใหญ่เป็นบริษัท S&P 500 ก็คือบริษัทที่ใหญ่ 500 อันดับแรกในอเมริกาเข้าไปมันก็เหมือนกับว่ามันมีอะไรรองรับแล้วเพราะถ้าเขาเชื่อกองทุนนั้นก็เริ่มเข้านะครับพอทุกคนเริ่มเข้าอ่ะผมมองว่ามันเปลี่ยนไปละคำว่าไม่มีอะไรรองรับ ไม่ใช่ละ ทีนี้ถ้าเป็นนักลงทุนเราต้องมองด้วยว่าเราจะขาดทุนไหมแน่นอนมันต้องมีการลงมาได้เราก็ไปย้อนดูว่ามันก็มีสิทธินะที่มันก็มีช่วงที่มันพีคขึ้นไป100แล้วลงมาเหลือ 10% มันก็มีแต่ณตอนนั้นน่ะมันไม่มี กองทุนมันไม่มีอะไรมารองรับเหมือนตอนนี้ณตอนนี้ผมก็เชื่อว่ามันก็มีสิทธิ์ลง อย่างเช่นที่ผ่านมามันก็ลงมาจริงๆซึ่งมันก็เหมือนหุ้นถ้ามันไม่ลงสิน่ากลัวมันต้องลงมาปรับฐานถูกต้องแล้วซึ่งผมกลับมองว่ามันน่าปลอดภัยมากขึ้น มันกำลังเลือกทางว่ามันจะขึ้นหรือจะลงแบบนั้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่ามันเหมือนกับคนมันแลกเปลี่ยนตรงนี้มันจะกลายเป็นทุนใหม่ต้นทุนใหม่ของคนมันอยู่ตรงนี้เยอะแน่นอนมันมีคนที่มีต้นทุนอยู่ที่ต่ำมากๆแล้วก็มีคนที่ต้นทุนล้านเจ็ดล้านแปดแน่นอนก็จะมีคนที่ต้นทุนล้านเจ็ดปลายๆเนี่ยบางคนที่ไม่เข้าใจในตลาดการลงทุนอาจจะใจแป้วไปแล้ว cut loss ไปแล้วอาจจะ cut loss ไปตอนล้านสามแล้ว คือยอมขาดทุนก็คือซื้อมาล้านเจ็ดแต่ขายล้านสามแล้วบางคนก็จะเป็นแนวติดดอยผมก็ติดอยู่ แต่ผมไม่ได้มองว่าตัวเองติดดอยผมมองว่าตัวเองกำลังลงทุนระยะยาวมันต้องมีขึ้นมีลง มันไม่แปลกหรอกถ้าเราจะซื้อหุ้นตัวหนึ่ง ที่สมมติคิดเป็นเลขที่มันถูกลง 1.7 บาทแล้วอยู่ดีมันลงมา 1.3 ถ้าเรามีหุ้น 1.7 บาทแล้วมันลง 1.3 คำถามคือเราจะขายไหมเราก็ไม่รู้วิธีแนะนำของผมคือถ้าผมกลัวตัวไหนมากๆผมจะปล่อยออกส่วนหนึ่งเพื่อจะเก็บเงินสดมาเล่นระยะสั้นซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมทำ Don't put all your eggs in one basket คือแน่นอนมันก็มีวันที่มันลงหมดแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีวันที่มันมีบางตัวโดดเขียวขึ้นมาบ้างโอเควันนี้แดงเขียว2เขียว2แดงแดงเพียบเลย แต่มันก็มีตัวที่ช่วยเราบ้างไงแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราควรจะลงทุนในคริปโตทั้งหมดแต่เข้าใจถ้าเป็นรุ่นเด็กๆอ่ะมันสนุกมันมีโอกาส make money เยอะกว่าการลงทุนในหุ้นและอย่างอื่นเยอะมากต่อให้เสียนะก็เหมือนค่าเรียนเป็นการส่งเสริมให้คุณเนี่ยรู้จักรักการลงทุน คือการลงทุนมีความเสี่ยง ไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอเราไม่ควรทำอะไรเกินตัวแล้วเราก็ไม่ควรจะ target ถ้าคุณยังไม่ใช่นักลงทุนมืออาชีพที่สำคัญที่สุดคือผมแบ่งพอร์ตผมแบ่งมาแค่ไม่ถึงแบบคือยังไม่ถึง 20% ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดดังนั้นความกลัวมันเลยค่อนข้างต่ำแต่ความตื่นเต้นมันสูง ตลาดหุ้นใช่ไหมครับมันมีการฟลอร์อยู่ที่ 30% ผมมั่นใจว่าคุณคงไม่ซวยขนาดนั้นส่วนคริปโต minimum ให้รับให้ได้สัก 30% ของเงินที่เราลงไปถ้าเราสามารถทำใจตรงนี้ได้ผมเชื่อว่าการเทรดมันสนุกแล้วมันก็สร้างนิสัยที่ดีในการลงทุนให้กับเราได้มันดีสุดคือการที่เราเริ่มต้นลงทุนถ้าเด็กรุ่นนี้ทุกคนคิดแบบนี้หมดและรู้จักลงทุนและเติบโตไปกับมันเด็กรุ่นนี้จะไม่ใช่เป็นรุ่นที่เป็นคนแก่ที่รอรุ่นลูกรุ่นหลานเลี้ยงแล้วนะคุณจะเป็นคนอีก gen หนึ่งหรือ gen นี้จะเป็น gen ที่ดีมากๆทุกคนจะแบบมีความพร้อมในการลงทุนมีความพร้อมในการเกษียณอายุ อย่างผมเนี่ยก็ใช้วิธี search Google บ้างนะครับหรือเราก็เข้า Line Group เข้า Facebook Group มันก็จะมีพวกนี้มีข่าวขึ้นมาเรื่อยๆบางทีอ่ะ information จากน้องๆเด็กๆที่ผมเห็นผ่านตามันช่วยการตัดสินใจผมนะแม้กระทั่งผมลงหุ้นบางตัวเนี่ยผมแนะนำหุ้นอยู่ใช่ไหมผมกำลังคัดเลือกหุ้นช่วงโควิด ที่ PE ต่ำ แล้วก็เป็นธุรกิจที่น่าจะได้รับผลกระทบที่ดีจากโควิดผมก็พิมพ์ลงไปว่าผมเลือกอะไรบ้างแล้วก็มีคนบางคนก็พิมพ์คอมเมนต์มาว่าแล้วตัวนี้แหละครับพี่ผมไม่เคยรู้ว่ามันมีหุ้นยี่ห้อนี้หรือไอ้ตัวนี้แม่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพราะไม่เคยได้ยินถาม marketing นี่หุ้นอะไรอ๋ออันนี้ครับเขาทำอย่างนี้เหรอ โอเคก็ดีเว้ยลองดูซื้อไปขำๆหน่อยซื้อหน่อยก็กดซื้ออ่ะ ฟังไว้ ตอนนี้ก็บวก 30-40% นะ มันชัดอยู่แล้วว่าทุกคนรู้ว่าเงิน fiat คือเงินกระดาษ มูลค่ามันต่ำลง ต่อให้เรารวยขึ้นอ่ะอีกสักเท่าหนึ่งเลยต่อให้เรากำไร 100% แต่เงิน 100% นี้มันอาจจะซื้ออะไรไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันไอเหรียญนั้นอ่ะวันนี้มันซื้อรถได้แล้วนะเว้ยและวันนี้ที่มันตกไปที่คน panic ก็ยังซื้อรถได้อยู่นะวันหนึ่งถ้ากองทุนเข้าหมดมันอาจจะซื้อคอนโดได้ทั้งหลังก็ได้นะดังนั้นก็อย่างที่บอกครับอยากซื้อทั้งหมดก็แบ่งส่วนหนึ่งส่วนตัวผมไม่คิดว่าคุณควรจะต่ำกว่า 20% ถ้าคุณยังไม่รู้สึกว่าเกษียณได้เพราะไอเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกนะเป็น catalyst เป็นตัวผลักดันที่ทำให้เราเกษียณได้เร็วกว่าที่เราคาด เราควรจะปล่อยให้เขาอะได้ลองเรียนรู้หรือแม้กระทั่งเราอะลองเรียนรู้ไปกับเขาไหมเพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้มีโอกาสคุยกับลูกเยอะเลยนะเพราะว่าลูกเป็นวัยรุ่นละ แต่พอลูกมาสนใจในคริปโตเนี่ยผมไม่มีวันไหนที่ไม่คุยกับอาชิ เลยและไม่มีวันไหนที่คุยน้อยกว่า5ครั้งเราก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆลูกก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สร้าง ความสนิทสนมภายในครอบครัวอีกตัวผมมองว่ามีแต่วิน
สู้ๆนะ
สู้ๆ
สำหรับฝันตอนสุดท้ายสำหรับคนติดดอยค่ะ
สำหรับคนติดดอยไม่เป็นไรครับเราไม่หนาว